สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง I went to play นะฮะหรือว่าไฮอยากเล่นนะครับผม วันนี้ผมจะมี เกมฟรีมาแนะนำนะครับเป็นเกมฟรีนะครับของ Epic นี่นะครับ มันจะมี Mortal Shell กับWorld of Warship นะฮะ ตอนนี้เกมนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่581 บาทนะครับ ก็จะ ลบไป 100% ก็คือลดไปนะครับ 100% ก็เป็นฟรีนะครับ เป็นเกมแนว Dark Souls นะครับ เราก็เก็บรับไว้นะครับ แต่ World of Warship ผมไม่ทราบว่าเป็นเกมฟรีอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เนี่ยราคาเต็มมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ581 บาท ส่วนลด581 บาทก็รวมจ่ายทั้งหมด0 บาทนะเป็นเกมฟรีนะครับตอนนี้ นานๆมันจะแจกทีนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Dark Souls ได้ดูต่อ นะฮะลองไปเล่นดูนะครับ แล้วก็ World of Warship นะฮะ ดูว่าเกมนี้มันเป็นเกมฟรีแล้วปะ มันเป็นเกมฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าเป็น DLC โอ้โห ตัวนี้ราคา 1,019 บาทนะครับ เป็น DLC ป่าวะ เก็บไว้ก่อนนะ อ๋อมันเป็นตัวเสริม ตัวเสริมนี้เราต้องเอาไงวะ เราต้องมีตัวหลักก่อนนะครับตัวหลักของเราก็คือเดี๋ยวผมจะหา World of Warship นะ ไม่ใช่อ๋อ นี่ไง นี่น่าจะเป็นภาค เราต้องหาภาคหลักมาก่อนนะครับตัวนี้ เห็นไหมฟรี ภาคหลักมันฟรีนะครับเราต้องซื้อภาคหลักมาก่อน เดี๋ยวผมจะทำการซื้อภาคหลักมาก่อนนะครับ มันราคา0 บาทแล้วล่ะเกม ตัวหลักของมันนะครับเพราะมันเป็นเกมฟรีผมเห็นใน Steam แล้วเพราะมันเป็นเกมฟรีแต่ <coughs> ขอโทษครับแต่ DLC มันราคาพันกว่าเลยนะ ผมมีแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ นี่นะเห็นไหมดาวน์โหลดได้แล้วครับ พันกว่าเลยนะ เก็บไว้ครับ เนี่ย 1,119 บาทนะครับ ลด 100% อะเหลือ0 บาท ก็ทำการสั่งซื้อเป็น DLC เป็นตัวเสริมนะฮะ ตัวเสริมแพงกว่าตัวหลัก ตัวหลักฟรี ตัวเสริมพันกว่าบาท <laughs> SK ก็มาดูนะครับ เมื่อกี้เราวอชิปไป เดี๋ยวผม ขอเข้าไปดูข้างในแป๊บนึงนะฮะ ว่ามันได้อะไรบ้าง ราคาพันกว่าบาท เก็บไว้นะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไร แต่เกมเนี้ยผมเห็นใน YouTube นะสนุกนะ Mortal Cell Mortal Cell เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแจก Jurassic World นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำมาเรื่อยๆนะครับ ราคา 1,199 บาท อาทิตย์หน้าเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวผม จะทำคลิปออกไปนะครับ สุดสุดสุดจริง โอเคครับ สำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับช่อง I want to play นะฮะหรือว่า High เล่นทีวี วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม